สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูวรรณจะมาสอนเรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติ แบบฝึกหัดนี้ครูจะให้นักเรียนทำลงสมุดนะคะ นักเรียนวาดไม่ต้องวาดภาพ เขียนแค่โจทย์แล้วก็เขียนคำตอบ คำชี้แจงเขียนลงไปด้วยนะคะ เรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติแบบฝึกหัด คำชี้แจงพิจารณารูปเรขาคณิตสามมิติต่อไปนี้ แล้วเติมคำตอบลงในช่องว่าง ตรงนี้นักเรียนต้องเขียนลงไปด้วย และที่สำคัญอย่าลืมเขียน วันที่ ก่อนที่นักเรียนจะ ทำแบบฝึกหัดด้วย ข้อหนึ่งไม่ต้องวาดรูปเช่นตัวอย่าง รูปนี้นะคะ นักเรียนต้องเขียนลงไปด้วย รูปนี้คือ กล้วย รูปกล้วย ตรงนี้เขาทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ รูปกล้วย ตรงจุดจุดจุดไข่ปลาตรงนี้ ที่เป็นไข่ปลาให้นักเรียน ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง ใช้ไม้บรรทัดทาบด้วยนะคะ ตรงไข่ปลาทั้งหมดเลย นักเรียนขีดด้วยสีแดงก่อนจะเติมคำตอบลงไป มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปวงกลม <coughs> หน้าตัดหรือฐานจะเป็นสีเขียวเข้มตรงนี้นะคะ ด้านล่าง หน้าตัดหรือฐานจะเป็นรูปวงกลมนะคะ ด้านล่างตรงนี้ ส่วนข้อที่สอง ข้อที่สองง่ายมากเลย คือรูปทรงกลม นักเรียนก็เติมลงไปด้วยปากกาน้ำเงินนะคะ ทรงกลม หน้าตัดหรือฐานของทรงกลมนะคะ ไม่มี ข้อที่สาม หน้าตัดหรือฐานจะเป็นสีเขียวเข้มอยู่ตรงนี้ นักเรียนต้องมอง ดีๆนะคะว่าเป็นรูปอะไร ทรงกระบอกกระบอกขวดน้ำของเรากระบอกกระบอก อ่า กระป๋องเป๊ปซี่หรือโค้กที่เป็นกระป๋องนะคะ ก็เป็นทรงกระบอก รูปหน้าตัดหรือฐานของเขาเป็นรูปอะไรนักเรียนใส่ลงไป ข้อสี่ ข้อสี่เขาถามเพิ่มขึ้นมานะคะ รูปนี้คือ แล้วก็รูปนี้มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปอะไร หน้าข้างเป็นรูปอะไรอ่ะ ข้อสี่ครูทำให้ดูอีกหนึ่งข้อ รูปนี้คือด้านข้างนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าข้างทุกหน้านะคะ ตรงนี้เลยเป็นรูป สามเหลี่ยม เป็นรูปสามเหลี่ยม ส่วนหน้าตัดหรือฐานที่เป็นสีเขียวเข้มตรงนี้นะคะ เป็นรูป หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม รูปนี้คืออ่ามีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม และฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปนี้ก็คือรูปพีระมิด ฐานสี่เหลี่ยม พีระมิด ฐาน ฐานทอฐานนะคะ สี่เหลี่ยม ถ้าพีระมิดเราจะเรียกตามฐาน ข้อห้าคือรูปอะไร นักเรียนก็ไปเติมมันด้วยนะคะ คือรูปอะไรมีหน้าข้างหรือฐาน หน้าตัดหรือฐานเป็นรูปอะไร หน้าข้างเป็นรูปอะไร เติมมาให้มันครบด้วยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูวรรณได้เลยค่ะ